ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง เนาะค่ะพี่น้องค่ะพรพารวยสุพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา อยู่กับเกาะกลางน้ำเนาะค่ะ เพื่อที่มาขอโชคขอหมานฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดแชร์เอาบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้แอดก็สิขึ้นไปกราบขอพรขอโชคขอหมานฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไป นำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไป ชมนำกันเลยค่ะพี่น้อง เก็บไปวะ ค่ะพี่น้องค่ะนี่ ทางขึ้นไป ขอพรขอโชคขอหมานเลยพี่น้องเด้อ โอ้เห็ดปวกเกิดเลยเด้อ นี่หอนเห็ดปวก นี่หอนเห็ดปวกกันหน่อยเด้อนี่ อืม สาธุเด้อปู่เด้อยาเด้อ เอาขอนมาถึงก็ให้โชคให้หมาน โอ้เพิ่นมาขอเลขไว้ตีนี่พ่อ นี่เด้ หกสองสามหกสองสามหกสอง
สามหกสอง
อืม
เลขห้าน้อยหนูดี
เออเลขข้างนอกหนูดีเลย
บอกตรงกันเลยบอก
อืมอ้าวเปียกเปียกเปียกมันตัวนี้ อืม ต้องเผาเปียก ตัวจับไปนะลูก เอฟซีส่องมึงนะคะเด้อเห็นเป็นตัวใดน่ะ สามหกสองนะคะพี่น้อง แต่ว่าตัวทั้งเทิงบ่รู้ตัวอย่าง เบิ่งซอยกันเบิ่งซอยกัน นี่ผู้บอกประวัตินะพี่น้อง อันนี้ หนาท้องยังกับเพิ่งซื้อ ซื้อบางได้กับหนู
ดูดู ดูเป็นจริงเหรอเราหูดี ที่มันออกมาการแผง
เอาด้วยกันยังก็
พี่น้องคะเดี๋ยวจะส่องหน้าทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแล้วกันเนาะ ซึ่งเป็นคนห่อผ้าขาวไว้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
อืม
ตัวใดก็
ลงเอาเนาะ
พิจารณาเอาเบิ่งเอาพี่น้องค่ะ
ค่ะจังไดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อเห็นเป็นตัวใดก็ได้ เห็นพ้องกันเป็นตัวใดก็ อืม มันก็ปูหน้าท้องนี่แหละค่ะพี่น้อง มาสุเขาลืมแล้วเนาะเพิ่นบอกอยู่เด้เนาะ ซื้อปูไหมหน้าท้องไหมซื้อยังไง ปูยังเนาะที่เพิ่นบอกเขาเขามางวดก่อน
จำบ่ได้
นะ
หน้าทอง
จำบ่ได้ เออปูหน้าท้อง แต่เพิ่นมีซื้อ <laughs> ค่ะกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวหน้าทอง ขอโศกขอลาภ
คันเอ่ยซื้อปูเปิ้นไปก็ยันเว้าบ่ถึกนะคะพี่น้อง
เขาไปหาพ่อหน่อย
อืม ค่ะขอพรขอโชคขอมาน้ำปูน้ำยาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาแอดสิตั้งกล้องไว้ขอพรเด้อผู้อยู่ทางไกลผู้ไปบ่ฮอดมาบ่ถึงเนาะค่ะขอพรปู ค่ะสู้เขียนให้แน่ แอดพ่อไป
เดี๋ยว
นะ ว่าในพ่อก็เฝ้าเขียนตัวเลข
เดี๋ยวบอกคือขูดสีออกบนเหรอวะ
สองสามหก โอ้ยสามหกสอง
ฮะ
ฮะ เอา หึ
เขียนว่าไง
เขียนว่า กลางเกาะนี่แหละ เกียเกียเกีย
ตัวใดก็แม่
สามหกสอง สามหกสอง เพื่อโชคเพื่อมานค่ะพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเอาเด้อพี่น้องค่ะ หาเห็นบ่ตรงกันกับแอดมินเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้อยู่กลางเกาะเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าเฮามาวัด
พี่น้องค่ะเดี๋ยว ทางช่องจะขอขอขอชมกันละน้ำปูเนาะค่ะเนาะเออค่ะพี่น้อง
อ่ะจะไปจังหวัดด้วยเหรอ
เราติดตามกันค่ะ กลางเกาะ แม่น้ำโขงเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องแผ่นกล่องให้เบิ่งก่อนค่ะ อยู่กลางเกาะแม่น้ำโขงค่ะ
ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามหกสองนะคะพี่น้องเด้อ
ของค่ะ ที่ค่ะ
ค่ะถ้าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเนาะพี่น้องเนาะ พี่ได้อันหนึ่งของไผของพี่แหม่ม
มีงานอยู่กลางเกาะแม่น้ำโขงค่ะ มา อธิษฐานขอพรน้ำปูน้ำยาได้พี่น้องที่ค่ะทางช่องขอ ขอพร แล้วกันขอพี่น้อง
ค่ะอยู่กลางเกาะร่มรื่นเย็นสบายเลยเด้อค่ะพี่น้องน้ำปูน้ำยา ค่ะปูเอ้ย ค่ะพี่น้องเฮามากราบมาไหว้มาขอพร ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคเฮาหมานเด้อปูเด้อ ค่ะเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดตาดีก็สิได้เห็นโตจ๊ะๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นโตคักๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องที่ได้ชมได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้เนาะค่ะ ขอให้ครอบครัวฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มาหอดมาถึงอีพ่ออีแม่ปู่แล้วเนาะค่ะก็ขอให้เจริญ เจริญเจริญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะ ทางช่องกับจุดธูปขอโชคขอลาภขอพรกับปู่กับย่าอยู่กลางเกาะแล้วเนาะค่ะเนาะ กลางเกาะแม่น้ำโขงเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนั่งเรือมาก ที่
อืม ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง ขอให้ถูกหวยรวยรางวัลใหญ่เนาะค่ะถูกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลัง ขอให้เฮงเฮงปังปังไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ
พี่น้องคะซึ่งเป็นหน้าที่ตัวเลขคนหน้าทำพิธีขออะไรนะคะเนาะเดี๋ยวทางช่องจะไปส่องมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เอฟ ซี จะเห็นเป็นตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเป็นตัวใดกับ พิจารณาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ แนวทางตัวเลขเนาะ เห็นเป็นหกสองค่ะพี่น้อง